เพื่อน้อมแสดงความอาลัยยิ่ง พ่อแห่งแผ่นดิน พระบารมีอันแผ่ไพศาล ขอให้ท่านทั้งหลาย ตั้งความหวัง ตั้งความเพียรอันมั่นคงไว้ ที่จะช่วยตัวช่วยชาติให้หนักแน่นยิ่งขึ้น ทั้งด้วยการขมักเขม้นทำงาน ให้เต็มกำลังความสามารถ ทั้งด้วยการดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวัง และเป็นอยู่อย่างพอเหมาะพอสม จะประพฤติปฏิบัติการใด ก็ยึดมั่นในประโยชน์ส่วนร่วม และประเทศชาติเป็นเป้าหมายสูงสุด พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ประชาชนชาวไทย ในโอกาสขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด น้อมศิระกราน กราบพระยุคลบาท เสด็จสู่ฟากฟ้าสุราลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้